DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า จากสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนะคะ ประอรนุชประนุชค่ะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะสิริวรรณ ณัฐพูลวัฒน์นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการกลุ่มงานส่งเสริมแบรนด์ประเทศด้านการค้าค่ะ
ค่ะ ใน EP นี้นะคะเราสองคนค่ะจะนำข้อมูลเรื่องสินค้าที่มาแรงในช่วงโควิด -19 นี้นะคะ เป็นข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครโทรอนโตประเทศแคนาดามาฝากกันค่ะ
ค่ะก็สินค้าที่มาแรงในช่วงโควิดอย่างที่เรารู้กันดีนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นถุงมือค่ะมาร์คหรือว่าอาหารสำเร็จรูปนะคะหรือว่าอาหารกระป๋องค่ะแล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรดีคะผอ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโควิด -19 เนี่ยยังไม่มียารักษา แล้วก็ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคด้วยนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ผู้บริโภคพยายามทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มีความต้องการสินค้าประเภทหนึ่งขึ้นมาค่ะ ก็คือสินค้าเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ
น่าสนใจค่ะ
ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ผู้บริโภครักษาสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ มีกระแสสินค้าอาหารเพื่อสุขภาพทั่วโลก รวมถึงเรื่องของการออกกำลังกายเล่นโยคะนะคะในส่วนของสินค้าประเภทอาหารเนี่ย
อืมค่ะ
ผู้บริโภคตอนนี้เขาก็สนใจคุณค่าทางโภชนาการที่มากกว่าคำว่าโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตค่ะ แต่เป็นเรื่องของแร่ธาตุหรือสารอาหารนะคะ หรือเรียกว่า
อืม
trace mineral ที่อยู่ในนั้นค่ะ
ก็คือสนใจว่ามีซิงค์ไหมมีวิตามิน
ใช่
A
ไม่ใช่เบเบแล้วอ่ะ
วิตามิน B คือจะต้องเป็นสารอาหารที่ทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ ซึ่งสินค้าเพื่อสุขภาพพวกนี้นะคะ ก็ถือว่าจัดเป็น
ค่ะ
functional food ค่ะ ก็คือเป็นสินค้าที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
ค่ะ
แบบมีจุดประสงค์เฉพาะเจาะจงนะคะ นอกเหนือจากที่มีสารอาหารขั้นพื้นฐาน ที่มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่แล้ว อย่างเช่น ช่วยป้องกันโรครักษาโรคได้
อืม
หรือว่า
ค่ะ
เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเราอะนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมค่ะ
ค่ะ
เช่นพวกที่มีสรรพคุณลดอาการอักเสบนะคะ
ค่ะ
ระบบขับถ่ายดีขึ้น หรือว่าระบบย่อยอาหารที่คนชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะมีปัญหากันเยอะนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาทานอาหารที่เป็นแป้งมาก
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ค่อยมีผักเหมือนอย่างบ้านเรานะคะ
อืม
ไม่ค่อยมีกากใย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสินค้าที่เป็นที่นิยมก็จะเป็นพวกสินค้าหมักดองอ่ะ หมักดองต่างๆที่อยู่ในรูปเครื่องดื่ม หรือว่าโยเกิร์ตนะคะ รวมไปถึงพวกโปรไบโอติกนะคะ อาหารที่มีส่วนผสมของแบคทีเรีย ชนิดดีนะคะที่ช่วยระบบการย่อยอาหารในลำไส้ใหญ่ค่ะ
ค่ะก็ทำให้ระบบการย่อยดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะพอเราพูดถึงเรื่องของโควิดค่ะคือก็ไม่มีใครอยากจะเป็นโควิดหรือว่าอยากจะติดเชื้อใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้ค่ะผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารค่ะก็เล็งเห็นถึงโอกาสและหันกันไปจับสินค้าที่มีคุณสมบัติเหมือนที่เมื่อกี้ผอ.ได้บอกไว้นะคะว่าเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะหรือที่เราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Immune System Booster ค่ะ
อืม
อย่างวันนี้นะคะก็มีข้อมูลจากบริษัทเจมี่ซันค่ะซึ่งเป็นบริษัทนะคะที่บุกเบิกผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพในแคนาดานะคะมาช่วย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
support ข้อมูลว่ายอดขายสินค้าในกลุ่มวิตามินเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนกระแสสินค้าอื่นสูงขึ้นค่ะถึง
อืม
16.5% เลยนะคะ
คนก็กลัวเนาะอยากจะกินอะไรที่มันแบบ
ใช่ เรา ยังกลัวเลยค่ะ
อาหารเสริม
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะโดยเฉพาะสินค้าที่ระบุข้างฉลากว่า Immunity Supplement ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วซึ่งตรงนี้นะคะก็ขอเสริมข้อมูลอีกนิดค่ะจากบริษัทวิจัย Hartman Group นะคะก็ยังระบุว่ายอดขายในสินค้าของกลุ่มนี้จะเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ อืม
30% ต่อปี
อืมน่าสนใจเนาะอืม
ค่ะเพราะว่าจากเดิมที่เคยเจาะกลุ่ม niche ผู้สนใจสุขภาพกลุ่มเล็กๆทีนี้ขยายขึ้นจาก niche เนี่ยเป็น mass และ
ค่ะ ค่ะ ใครๆก็สนใจแล้วล่ะอืม
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ยังดูได้จากยอดขายของสินค้าประเภทอาหารสมุนไพร
อา
ในห้างค้าปลีกต่างๆเพิ่มขึ้นไม่ว่าอันนี้ของไทยๆเรา
ค่ะ อา
ขิงชาคาโมไมล์หรือว่าสมุนไพรต่างๆที่ชาวตะวันตกเขาใช่เขาคุ้นเคยค่ะ
อา ตะวันตกคุ้นเคยกันเนาะอืม ค่ะเป็นดิฉันนะคะถ้าราคาเข้าถึงได้เนี่ยรู้ว่ามีประโยชน์แน่นอนเนี่ยก็ต้องซื้อติดบ้านแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ต้องหาเนาะหาอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าป้องกันได้อะทำให้สุขภาพเราดีอะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่เนาะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า functional food เนี่ยมาแรงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ที่แรงแซงทุกเทรนด์เลยก็คืออย่างที่บอกว่าสิ่งที่ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยแหละค่ะก็กันไว้ดีกว่าแก้จริงไหมล่ะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะก็ถึงตาของผู้ประกอบการไทยแล้วล่ะค่ะว่าท่านน่ะจะปรับตัวหาประโยชน์จากโควิด-19 เนี่ยแล้วก็เทรนด์ของ Functional Food ได้อย่างไรนะคะความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยเขาเปลี่ยนอีกแล้วนะคะช่วงแรกๆพอเราตระหนกตกใจอ่ะเราก็ตุนสินค้าอาหารกันตั้งแต่
อืมค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งนะคะผู้ประกอบการก็ขายสินค้าได้ดีแต่พอผู้คนเริ่มหายตกใจเนี่ยก็เห็นถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพมากขึ้นนะคะ keyword ที่สำคัญของสินค้าเพื่อสุขภาพในช่วงนี้นะคะกลายเป็น Enhanced Immune System แล้วค่ะเพราะว่าเชื่อกันว่าถ้าร่างกายเนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งแล้วนะคะจะทำให้สามารถป้องกันเชื้อโรคต่างๆรวมถึงไวรัสโควิด -19 ได้นะคะก็เหมือนกับได้วัคซีนที่มาจากอาหารนั่นแหละค่ะ
ค่ะ พอเวลาฟังเรื่องราวของ
ฟ้าทะลายโจรอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ของต่างชาติแล้วค่ะผอ.ก็กลับมาคิดว่าแล้วอย่างของไทยอย่างนี้ล่ะคะ
อืม ค่ะ
อย่างสินค้าหมักดองที่เด็ดๆของบ้านเราแน่นอนค่ะปลาร้าหรือว่าน้ำปลา
มันทำได้ไหมเนี่ยอืม
คือตรงนี้ค่ะก็มีวิจัยออกมานะคะว่ามีประโยชน์ทางโภชนาการนะคะที่มากไปกว่าสารอาหารขั้นพื้นฐานมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายใช่ตรงนี้เลยทำให้เราสนใจมากขึ้นค่ะแล้วก็ยังมีประโยชน์นะคะช่วยในเรื่องของการย่อยการดูดซึมอาหารซึ่งตรงนี้เองค่ะมีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนมาแล้วนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันซึ่งตรงนี้ค่ะก็ถ้าเราทำให้มีสตอรี่ที่น่าสนใจชาวต่างชาติเขาก็อาจจะหันมาบริโภคหรือว่าอาจจะมาสนใจสินค้าประเภทนี้มากขึ้นค่ะ
อืม เออ ไม่น่าเชื่อเนาะอืม ค่ะ อา อืมค่ะ อืม ดีจังอืม สงสัยเราต้องบอกพวกคนทำแบรนด์ปลาร้าที่จริงๆเห็นค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวนี้เริ่มมากขึ้นนะคะ
นะคะ มีแบบปลาร้าแบบฮาลาลก็มีนะเดี๋ยวนี้
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่นะคะถ้าสำคัญเลยก็คือการศึกษาเพิ่มเติมที่มีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ที่มาสนับสนุนนี่แหละค่ะที่สำคัญนะคะแล้วรวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารให้ผู้บริโภครับรู้ด้วยว่าคำหรือชื่อที่เขาต้องการรับรู้หรือว่าขายได้มียังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อกี้จริงๆมีกล่าวถึงสมุนไพรไทยไปแล้วขออีกนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าก็ยังน่าสนใจแล้วก็เป็นโอกาสของสินค้าไทยค่ะเมื่อกี้พูดถึงขิงไปแต่ว่าเรายังมีผักผลไม้สมุนไพร
อืม ค่ะ ค่ะ ดิฉันบอกไงฟ้าทลายโจร
อ๋อใช่ค่ะ
มีช่วงหนึ่งขายดีหาซื้อไม่ได้เลยนะเออ
หาซื้อไม่ได้ใช่ค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้ผอ.บอกไปนะคะฟ้าทลายโจรตีพลาหรือว่าอย่างที่เน้นตอนนี้เลยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมะขามป้อมยอดสะเดาผักเชียงดา
ค่ะ ค่ะ อืม ผักบ้านเราทั้งนั้นเลยเนาะอืม
ใช่มะระขี้นก
อืม
กลุ่มวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะซึ่งสามารถมาผลิตเป็นสินค้าอาหารเพื่อสุขภาพใหม่ๆนะคะหรือที่
ค่ะ
ก็รู้จักกันในชื่อของว่า functional food ค่ะ
อืมค่ะ
พอเริ่มพูดถึงอย่างนี้นะคะก็อยากจะหันมาปลูกผักพืชสมุนไพรแล้วเป็นอาชีพเสริมเพื่อจะเสริมรายได้บ้างค่ะ
ตอนนี้ดิฉันก็ชอบนะคะ
ค่ะ
ที่จะแบบหาพืชผักอะไรที่อยู่ใกล้มือเราอะเพราะช่วงโควิดอะคุณรู้ไหมว่ามันไปหาซื้ออะไรนี่ก็ค่อนข้างลำบากโอ้ใช่ค่ะค่ะก็นี่ก็อีกหนึ่งเทรนด์นะคะที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการไทยนะคะที่เรานำมาฝากกันใน
ใช่ไม่กล้าออกจากบ้านค่ะ
EP นี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข่าวสารดีๆอย่าลืมทุกท่านนะคะติดตามรับฟัง EP ใหม่ๆจาก DITP Podcast สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะฝากกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169